mong hai lần mong lưu béo phụ huynh hai hả mọi người mong hai lần mong hai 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 mong hai

ผมมาดูเหตุให้นะพี่ผมไม่ได้มาทะเลกับพี่เขามาหูเหนะผมจะเอากับพี่นะไผมยก่ยไมืนเลยผมจะเอาอะไรพี่หเดี๋ยวที่รพิกนะครับยังไงคุักยังไงคุับดูมึงบึงว่าขู่ดูว่ายังงคุักเ้เูผมก็รบคาม่่รับผมไม่ทำอะไรเลยรับโอเคครับแล้วมบอกว่าถ้าเกิดทำไม่ดีอะงรับขู น้กูไมเนี่ยเขีนนี่ข้าเขีนนี่แหละผมมาดูให้เน่ยเออถ้ามมมาู่อะไรกูมาช่วยพี่เขาไม่ได้ขู่น้ใจคุต้องรู้ก็ต้องรู้เดี๋ยววูอ่ะอย่าปวดอะไรบ้างเออเข้าใจพี่แหละผมเข้าใจพี่อถ้าผมไม่เข้าใจพี่ผมขับรถผ่านเ็ได้ไหมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญอัปเดตทุกวันเข้าถึงทุกเหตุการณ์กดเลย